สวัสดีครับพี่น้องผมเหม่งใจ12ศอกอีสานอินดี้มื้อนี้ มาพี่น้องมาแซ่บๆกันคือเก่าอยู่ร้านเนี่ยครับเขียงเนี่ยร้านลาบกลางเขาครับต้นตาลหนองแซงคือเก่า เอามาพี่น้องมามื้อนี้ก้อยซอยครับเอาต้องขอโทษขออภัยเด้อผู้ใดบ่กินดิบเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำกันพี่น้องมื้อนี้เอาลาบคือเก่าครับแซ่บๆครับ โอ้ยก้อยซอยเลยมื้อนี้พี่น้องเอา มาพี่น้องมาทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวครับ โอ้ ก้อยซอยจานหนึงมื้อนี้ครับ ขายของไปพร้อมครับแนมลูกค้าไปนำขายังหลายเติบครับมื้อนี้ขาเนื้อสดๆเนาะ เอาพี่น้องนี่ครับซอยเลยมื้อนี้ ครับ เหนื่อยไหมขมมาล้ำคือเอาครับพี่น้อง แซ่บๆ ก้อยจานหนึ่ง แซ่บๆ โอ้คักๆพี่น้อง มันลูกค้าบ้างเนาะมัน รอยเลือดปนี่อุตุ ก้อยมันได้แซ่บแม่นพี่น้องของข้าเลย เนี่ยใหม่ๆ แม่มาเด้อแม่ ก้อย แม่เรากินแล้วครับ โอ้คัก พริกเผ็ดดีขนาดพี่น้อง เครื่องเมืองลูกค้าไปน้ำ อากาศพอดีครับซ้ำนี่เย็นๆ โอ้เราคักก้อยเนี่ย ก้อยใส่จานนึง ต้องเฝ้า งานลูกค้ามาก่อน กินได้ทุกมื้อก้อยพี่น้อง น้ำเท่า เนี่ยไม่เนาะข้าวคั่วหอมครับ พริกกับเผ็ดดีขนาดคั่วเองอยู่ร้านเนาะพี่น้อง คนกินทั้งเฝ้า อย่าลูกค้ามาก่อน คักดีพี่น้อง โอ้ ข้าวแล้ว วางลูกค้ามากพี่น้อง โอ้ยิ้มพอดี เอา คลิปนี้พอได้มากครับ ฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ผมก้อยก็ พิมพ์12ศอกอีสานดีๆทางช่อง YouTube เด้อโอ้ กดเข้าไปช่อง YouTube พิมพ์12ศอกอีสานดีฝากติดตามนะครับ เดี๋ยวพบพ่อเบ่งใจอยู่ตลอดครับอยู่ร้านเนี่ยร้านลาบกลางเขาครับ เอาคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับโอ้จะค่ำก่อน นะครับน้อง